สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรา กินข้าวอิ่มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไป วัดมหาธาตุกัน เป็นวัดที่มีโบสถ์เก่าใช่ไหม ประวัติศาสตร์อีกอย่างก็
ของราชบุรีนะเป็นวัดหลักเป็นวัดหลักของราชบุรี
เป็นวัด เป็นอะไรนะ
เป็นคือจังว่าเป็นหลักแต่กี้มันเป็นวัดหลักเป็นวัดที่ในหลวงมีอะไรหน้านะ
อ๋อ เป็นวัดที่คนราชบุรีเขาแบบ นั่นแหละค่ะ
บ่ฮู้ประวัติปานใด
ไม่ค่อยรู้ประวัติเท่าไหร่
แต่เคยไปบ่อยอยู่
แต่มันมีโบสถ์เก่าเนาะโอเค
สวย บอกเลยว่าสวย
ใช่ เพื่อนบอกว่าสวยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะพาไป เราไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่วัดแล้วนะคะ
วัดมหาธาตุ
เราจะเข้าไปใน เจดีย์เป็นเจดีย์เก่า เดี๋ยวเข้าไปดูว่า เป็นยังไง เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไป วัดอะไรนะเธอ
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุวิหาร
เออ
อำเภอเมืองราชบุรี
ทางเข้านะ
ทางเข้า อุ้ยมีหมา อุ้ยตรงนี้สวยนะ
ถ่ายสิ
สวยสวยสวย ไป มีหมา น้องหมา น้องหมา ว้าว สวยนะ
รางวัลที่หนึ่งวะ เดี๋ยวซื้อของเล่นให้100 500
ข้างหน้าเป็นโบสถ์เหรอ
อันนี้เป็นพระพุทธรูป
อ๋อ
ข้างหน้าข้างหลังจะเป็นโบสถ์
อ๋อ
มีพระพุทธรูปก็จะมีสองฝั่ง
พระพุทธรูปมีสองฝั่งมีฝั่งนี้กับฝั่งนั้นเหรอ
เออ ใช่ฝั่งนั้นจะเป็นพระพุทธรูปแนวนอน
อ๋อ อันนี้เป็นข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ด้านหน้าด้านหน้าจะแบบนี้
อ๋อ ด้านหน้า อ๋อ เป็นวัด เหมือนเป็นวัดดังของ ราชบุรีใช่ไหม
อืม
เราขึ้นไปไหว้พระไหม
ขึ้น
โอเค
ขึ้นไปไหว้พระตรงนี้แล้วก็จะพาไปขึ้นไปไหว้หลวงพ่อที่ โบสถ์
โอเค
ข้างบน
ข้างบนเนาะไม่ใช่
ใช่
อุ๊ย
ขึ้นได้ขึ้นได้ใช่ขึ้นได้
ขึ้นได้เหรอ
เป็นหลวงพ่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
อ๋อ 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 ไปไหว้พระก่อน
หลวงพ่อนินมณีจำได้ละ
อ๋อ หลวงพ่อนินมณี
ใช่
ไป เสียงเซียมซีไหม
เสียงเลยไหว้พระก่อน
โอเค เราจะไป ตรงเจดีย์นะคะ เมื่อกี้เราไหว้พระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ดูเพื่อนบอกว่าขึ้นไปได้ ไป เอาไหม
วันไหมคะระวังกลับบ้านค่ะ
<laughs> คลิกซื้อหรือยัง
ยังเลย
ยังเหรอ
ชอบแต่ใต้ดินเขาว่าไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย
อ๋อ
ซื้อนานแล้ว จน
อ่า
ม้วนกระดาษทิชชู่ได้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
อ๋อ
เขียนชื่อของพระปางไหม
อ๋อไม่เป็นไร
แล้วก็มุมนี้
อ๋อ ตรงนี้ เป็น เจดีย์เก่านะคะ สวยมาก อืม ตรงนี้เข้าได้เหรอ เราขึ้นไปข้างบนนะคะ คือ โอ้สูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ลื่นด้วยนะ ระวังต้องจับดีๆ น่ากลัว ต้องถอดถุงเท้าแล้วแหละตอนลง ลื่นมาก
ไม่น่ากลัวหรอก
อ๋อเขาล็อกประตูไว้นะคะหลวงพ่อ อุ๊ยห้ามถ่ายรูป ตรงนี้เป็นเจดีย์นะคะ สวยมาก บรรยากาศรอบๆวัด ก็จะประมาณนี้ เจดีย์ จะเป็นเจดีย์สามหลังนะคะ ตรงกลางแล้วก็ขอบสองหลัง ตรงกลางอ่ะจะอันใหญ่แล้วก็ขอบสองอัน ตรงนี้จะเป็น โบสถ์เก่านะคะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ เจดีย์เก่าหรือเปล่า เจดีย์เก่าแล้วก็มีการบูรณะนะคะ อ๋อ ตรงนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนดู เหมือนแบบสร้างไม่เสร็จปะ เนาะ อ๋อ คุ้นๆน่ะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง เหมือนตอนเราขับรถผ่านนะใช่ไหมใช่ไหม อ๋อคนละที่เนาะอันนั้นเป็นอะไรสักอย่าง
นั่นน่ะจะเป็นอีกที่หนึ่งที่ขับรถผ่าน
อ๋ออีกที่หนึ่งใช่ไหม
เออเป็นวัดอะไรไม่รู้ถ้าว่าเป็นตรงนั้นอะที่เราไปกินข้าวกันกับพี่ไอ้นั่นอะพี่ตั้มน่ะเออมุมนั้นน่ะจะเป็นอีกวัดหนึ่ง
เออ ใช่ใช่ใช่ อืม
แต่ก็คล้ายๆ
แต่ตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้นะคะ